ล่าสุดนะคะ อัปเดตน้องณเดชน์ยังอยู่ที่นครนายกนะคะ ยังถ่ายละครอยู่ค่ะ นี่น้องก็มาซื้อขนมนะคะ คงจะหิว ส่วนสาวเจ้าน้องญาญ่านะคะ วันนี้เนี่ยน้องก็คือเออดูแลต้นไม้นะคะ เปลี่ยนวัสดุปลูกต้นไม้ในกระถางของน้องอยู่นะคะ
ส่งไปเลยส่งไปเลยส่งไปเลย นี่ไงส่งไปเลย
เรียกเลยครับเรียกเลย เรียกน้องเขาเลย
พี่แบร์เรียกแล้วแต่น้องไม่ได้กล้ารับไม่กล้ารับไม่กล้าส่ง แต่หัวความไม่หน่อยเลย ปากกาหนูอยู่ที่เขาอะ ปากกา หนูทำ
โอ้โห ขอเบอร์โทรแลกใจ ปิงปองบ้าง
มีปิงปองกับฟังเพลง
ปิงปองคืออะไรคะ
ปิงปองปิงปอง
หนูมีวิธีเดาะที่แบบว่าไม่หล่นแน่นอนนะคะ
ลองดอดดอดดอดดูก่อนไม่เอาดิ
นี่ไง
เดี๋ยวยากก่อนนะว่าเลือก
ตายแน่ประโยคนี้
อ้าวหนูจะมองยังไงอะคะ หมึกหก ฮะ หมึกหกรส เลอะหมึกหมดเหรอคะ